เดี๋ยวไปอัปเกรดค้อน เออ อันนี้มันสองทับสามแล้วไง ต้องอัพให้สุด ดูดิมันจะโหดขนาดไหน อ่ะคุยคุยคุย อันนี้เจ้าของเกาะต้องดู เอ้า มึงจะร้องทำไมเนี่ย <laughs> Sorry เออเออเออ sorry เหมือนกัน อ่า <laughs> สี่หัวใจสี่ดวงนะครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมขุนจนอ้วนแหละ อ๋อ a little <laughs> แหมมันจิ๊บจิ๊บนะ เรื่องเล็กน้อย อย่าไปสนใจเลย แหมเหมือนมอง อ่ะซัมทาว ไอแลนด์ อ่า <laughs> อืม อยู่กับสิ่งที่มีเพื่อน สิ่งที่ฝันก็ฝันได้ แต่เราต้องอยู่กับสิ่งที่มีเนาะ มันเป็นเรื่องพื้นฐานอยู่แล้วเป็นเรื่องธรรมดา normal เนาะ อือฮึอยากมีเพื่อนรุ่นเดียวกันใช่ไหม normal kid again <laughs> เนี่ยเราอุตส่าห์ตอบเอาใจเออ ตอบเอาใจเขาหน่อยอ่ามันก็เด็กทั่วๆไปนี่แหละ แค่คุณเออต้องอยู่คนเดียวต้อง อยู่สู้บนโลกอันโหดร้ายคนเดียวแค่นั้นเอง คุณก็อาจจะ hardcore หน่อย <laughs> เออเอาใจเจ้าของเกาะเขาหน่อย อืม เช่นกัน ฮ่าฮ่าฮ่าเช่นกัน เช่นกัน me too อืม yeah <laughs> อ๋อ เป็น cutscene ที่น่าประทับใจอีก cutscene หนึ่งนะครับผม ชิวๆสบายๆครับ อัพค้อนกันดีกว่า อัปเกรด อัปเกรด อัปเกรดค้อนกัน ป่ะ เฮ้ย วันนี้ไม่เจอลิงว่ะ อืม อืม จัดไปดูดิมันจะโหดแค่ไหน โอ้อ๋อ รูปร่าง โอ้โห ร้อยสามสิบถึง ร้อยหกสิบห้า เอ้ย ร้อยห้าสิบหก โอ้โห มึง หัวแตกแน่ monster เทสดิ อือหือ หนักแน่น เพื่อความโหดมันฮา อ๋อ เราลืมเอายิ้มมาด้วยว่ะ เสียดายจัง มา เพื่อความโหดมันฮาต้องไปเทสหน่อย อ่ะ เติมน้ำแป๊บ มา ไม่ได้เอาระเบิดมาด้วย แต่ไม่กลัว โอ้โห อืม โอ้โห ขยะล้วนๆ อืม อืม ผมใส่แหวนสลามมาเนาะ มันก็เลยสบายหน่อย ขอ ขอเทสหน่อย อืม โอ้โห ชุดเดียวจบ เจ้าพวกไฟ